นะครับก็เป็นปลั๊กอเนกประสงค์นะครับ ก็สามารถใส่ ได้นะครับ ใส่ไปเต้าหนึ่งก็สามารถแยกออกมานะครับ คนไหนที่บ้านคอมพิวเตอร์มีสาม ขั้วนะครับ ก็สามารถใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันเป็นปลั๊ก นี่ตัว ground นะครับ จะมีไฟโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถแยกนับซ้ายขวาได้นะครับ เสียบอุปกรณ์ได้เลยนะครับ ก็ลักษณะก็
บางยิ้มยังอยู่ที่บ้านนี่เดี๋ยว
ก็ถือว่าแข็งแรงเหมือนกันนะก็คือ made in China เหมือนเดิมครับ ทุกอย่างสามารถทำจากMade in China นะครับ ก็ตรงนี้ครับแต่ตรงสีขาวๆนะครับ มัน เขาเรียกว่า 50 ถึง 60 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ 16 แอมป์ ถึง 250 โวลต์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ โมเดลของสินค้านี่คือ 882 นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ราคานะปลั๊กนี่อย่างดีก็ราคา 20 บาทนะครับ แต่ว่าอย่าลืมครับใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ นะแล้วก็ อย่างว่าประเทศจีนครับ มีหลายขนาดนะครับ หลาย ผลิตภัณฑ์นะแล้วก็มีหลาย คุณสมบัตินะครับ A B C ถึง Z นะครับ แล้วแต่ใครจะเลือกนะครับ ก็บางเจ้าก็ให้บริษัทจีนทำให้ครับเกรด A นะครับ แต่ว่าก็เหลือเยอะ พอเหลือเยอะก็จีนก็สามารถทำเองได้ครับ เอามาขายในราคาถูก ก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ อย่าลืมครับปลั๊กอเนกประสงค์ ก็ถือว่าไม่แพงครับ 20 บาทนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับแต่ว่าติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ จากร้านสินค้าทุกอย่าง 20 บาท